สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับสองสาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาป่ามาดงจ้าพี่น้อง เลิกงานแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 กว่าๆ จ้า มาหาเก็บเห็ดจ้าพี่น้อง อากาศมันดีเนาะ มากับเอื้อยฮักคือเก่าจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่อากาศ แดดออกสูงตอนบ่ายจ้าพี่น้อง ก็เลยพากันมาป่ามาเก็บเห็ดหน้าเฮิดจ้าพี่น้อง จ้า นี่เห็นไหมแล้วพี่น้อง นี่ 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 อันนี้คือเห็ดหน้าเฮิดจ้าพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ จ้า เก็บไปผัดกะเพราจ้าพี่น้อง สาวผู้ไทยสิไปผัดกะเพราใส่หมูบดเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า เห็ดหน้าเฮิดจ้าพี่น้องนี่ แน่พี่น้อง เป็นกอเลยจ้า นี่ เพิ่นสิออกเป็นกอแบบนี้เนาะจ้าเนาะ พุ้นน่ะ ทางหน้านี่ก็มีอีกจ้า เป็นกอเลยจ้าพี่น้อง โอ้ย เป็นกอ ดอกงาม ดอกงามคักจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิลกให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ โอ้ย นี่จ้าพี่น้อง เป็นกอเลย นี่จ้า ขาเพิ่นก็สิออกสีเหลืองๆ แบบนี้จ้า ดอกเพิ่นก็สิสีน้ำตาลเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะ นะ หลายอยู่จ้า นี่ เพิ่นเริ่มใหญ่แล้วจ้าพี่น้อง นี่ อีกหมู่หนึ่งจ้า นี่ พ้ออีกแล้วพี่น้อง หมู่ใหญ่หนึ่งจ้า พุ้นน่ะ เบิ่งแน่ โอ้ย ออกเป็นพื้นอยู่จ้า แต่ว่าหากขาบ่ใหญ่จ้าพี่น้อง ขาน้อย ขาบ่ใหญ่ปานใด พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ เป็นอัน พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ ทางผู้อีก บ้านนี้เห็ดกับใบไม้ก็สีคือกันพี่น้องเอ้ย เออ ใบไม้หล่นละเด้สะ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่ เอาไปหมกใส่หน่อไม้ก็แซ่บจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นหมู่อยู่ บ้านนี้ใบไม้ก็หล่นละ สีใบไม้กับสีเห็ดคือกันเอาโลดพี่น้องเอ้ย ต้องเบิ่งคักๆ เด้จ้า ต้องเบิ่งคักๆ เนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย พ้ออีกแล้วพี่น้อง ทรงงามอยู่จ้า นี่ นี่จ้าพี่น้อง ดอกใหญ่งาม ขาใหญ่จ้า หมู่นี่ พุ้นน่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง ปาด ดอกงามอยู่จ้า ดอกงาม ขาใหญ่พี่น้อง นี่ นี่ โอ้ เพิ่นสิออกแบบนี้เด้อจ้า นี่จ้า เป็นหมู่ไปเนาะ นี่จ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ ให้เบิ่งป่าจ้า ป่า ต้นสน แดดส่อง โอ้ย งามๆ เบิ่งแน่พี่น้อง สะออนต้นไม้บ่จ้า สะออนต้นสนบ่ ตรงดีขนาดพี่น้องพุ้นน่ะ เป็นตาเอาไปเฮ็ดอันข้าวเฮือนแท้เนาะ มึงเนี่ย มันงาม มันตรงดีนะพี่น้อง พุ้นนะ นี่ พี่น้องเบิ่งแน่ เรียงแถวสับลาบ เบิ่งแน่ พี่น้องสิให้เบิ่ง พุ้นนะ งามคักจ้า เป็นสายขึ้นไปพุ้นนะพี่น้อง ไปฮอดพุ้น พุ้น โอ้ย งามคัก เป็นกอเป็นกอเลยพี่น้องเบิ่งแน่ นี่จ้า ป่า เอื้อยเพิ่นก็เก็บอีอยู่ข้างหนึ่งเด้อจ้า สาวผู้ไทยมากับเอื้อยฮักจ้าพี่น้อง บ่ได้มาผู้เดียวเด้อจ้า เก็บอยู่คนละข้างจ้า สะออนเห็ด เห็ดเผิ้งนี่เพิ่นโหยแล้วเด้อจ้าพี่น้อง จะบ่ค่อยมีแล้วเด้อจ้า เห็ดเผิ้งน่ะ ช่วงนี้มันเฮาเฮิดแล้วเนาะ หน้าเฮิดแล้วจ้าพี่น้อง ก็สิมีแต่เห็ดหน้าเฮิดเนาะจ้าเนาะ ก็คือเห็ดดำนี่แหละจ้าพี่น้อง เห็ดมันปูก็ยังมีอยู่จ้า แต่บ่หลายคือเก่าแล้วจ้า ก็จะบ่ค่อยพ้อเนาะจ้าเนาะ เห็ดมันปูนะ เอื้อยเราเก็บ <laughs> สุดสีส้ม พุ่น พี่น้อง แดดออก ปาด พี่น้องมึงเนี่ย งามคัก เป็นกอเลยจ้า อันนี้กอหนึ่งเนาะจ้าเนาะ เนี่ย อันนี้อีกกอหนึ่งจ้า โอ้ย งามคักพี่น้อง เดี๋ยวสิลุกให้เบิ่งพี่น้อง สิลุกให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ขาเพิ่นสิใหญ่ส่ำใด โอ้ย พี่นาพี่น้อง ขาเพิ่นน่ะ แต่ว่ามันหาสิ เพิ่นสิกรอบจ้าพี่น้อง ขากรอบ เพราะว่าไอ้ฝนบ่ตกเนาะจ้าเนาะ ขาเพิ่นก็สิกรอบมานะจ้า หักไวจ้าพี่น้อง มันน่ะ ป่าใหม่บ่ค่อยมีเห็ดจ้าพี่น้อง บ่ค่อยมีเห็ดดำ ป่านี่ ปีที่แล้วก็เห็ดดำหลายอยู่จ้าพี่น้อง แต่ปีนี้บ่ค่อยมีจ้า บ่ค่อยหลายเห็ดดำ แต่ว่าเห็ดอันมันปูน่ะหลาย ตอนที่ว่าเห็ดมันปูออกแรกๆ เนาะจ้าเนาะ ป่านี่เป็นป่าเห็ดมันปูจ้าพี่น้อง แล้วก็เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดอันเผิ้งอันทำ เห็ดเผิ้งหวานนะจ้า แล้วก็เห็ดดำเนาะ เห็ดหน้าเฮิดนะจ้า แต่ว่าเห็ดหน้าเฮิดบ่ค่อยหลายจ้า ป่านี่เนาะ อันป่าแรกๆ ที่เข้าแรกๆ นะ ก็พอได้เก็บอยู่จ้าพี่น้อง แต่มาป่านี่ย่างไกล เมื่อยขาซื่อๆ ว่าเห็ดบ่ค่อยหลายจ้า บ่ค่อยมีเห็ด ถ้าเอื้อยเพิ่นอยู่ เอื้อยเพิ่นไปเก็บเห็ดอัน เก็บเห็ดมันปูพี่น้อง สิพากันย่างลงไปรถแล้วจ้า ก็สิกลับบ้านแล้วจ้า มันอัน ตอนนี้ 5 โมงแลงแล้วเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว มืดค่ำหั้นนะพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นก็สิได้ไปเฮ็ดงานคือเก่าเนาะ บ่เยอะกลับบ้านค่ำ นี่ล่ะจ้ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งแหน่ ดอกกำลังนุ่มๆ จ้า เบิ่งแหน่ บาดสิเมือแล้วผัดมาพ้อ พี่น้องเอ้ย อดบ่ได้ก็ต้องเก็บซะแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ดอกงามคัก โอ้ย สะออนพี่น้องเอ้ย ดอกอันงามๆ แนวนี้หวานแท้ได้ เอาไปอันผัดนะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า ผลงานสำหรับมื้อนี้เนาะ เฮาเก็บประมาณ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเนาะเอื้อยเนาะ เออ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะ อันนี้เพิ่นเก็บก่อนแล้วเบิ่งแหน่ มาอัน มาผลไม้ป่าเนาะจ้ะเนาะ
ตัวนี้ก็ 3 ชั่วโมงคือกัน
จ้า อันนี้ก็ 3 ชั่วโมงเพิ่นว่า เห็ดอันมะลิงอนนี่ก็เก็บ 3 ชั่วโมง ได้สองถังใหญ่กับถังน้อยเนาะ อันนี้ก็น่ะเห็ดจ้า ก็มีเห็ด เห็ดดำ เห็ดมันปูจ้า นี่ล่ะ แล้วก็อยู่ถาดทางใต้อีกจ้า ผลงานเฮา
พู้นแล้ว
พู้นแล้ว ผลงานสำหรับ 3 ชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ ก็ถือว่าเก่ง ถือว่าเฮ็ดหลายจ้าพี่น้อง อ้าว นี่ล่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง
มาเก็บนำกันเด้อ
เออ เออ
ผู้ใดอยากม่วนนั่น มาเด้อ
นี่ มาเด้อ
ผู้ใดอยากม่วนนำสาวผู้ไทยน่ะ
<laughs> มาเก็บเห็ดเด้อ
ม่วนเป็นม่วน
เอาปิดคลิปให้แน่ซั่น
จ้า จังใดแล้วก็ติดตามสาวผู้ไทยเด้อจ้า มาเก็บเห็ดนำกันม่วนๆ ปีหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ปีนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสำหรับป่าเห็ด
จ้า
จั่งพ้อกันใหม่จ้า หวัดดีค่ะ สุผู้สุคน
จ้า นั่นแหละจ้า พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า